สวัสดีครับพบกับผมนะครับ FilmJiKagawa นะครับวันนี้ก็จะมาเข้าเกมนะครับผม eFootball นะครับผม Mobile นะครับผมวันนี้ก็ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับผมสำหรับเป็น Lunar เป็นกิจกรรม Lunar Year นะครับผมก็คือวันตรุษจีนแหละนะครับผมปีนี้เป็นปีเสือนะ นะครับผมก็แจกไอคอนแล้วก็เงิน 10,000 ฟรีนะครับผมสำหรับซามูเอลเอโต้เข้าแล้วสามารถไปเปิดและจับจองกันได้นะครับวันนี้ก็เราจะมาเปิดแพ็คฟรีกันเลยนะครับผมแพ็คฟรีคืออะไรคือ Iconic Moment นะครับผมตัวนี้เลยนะครับ Worldwide ครับ Challenge นะครับผมเฮ้ย Challenge มาจากไหนวะ นะครับผม20คนนี้นะครับผมใจนะครับผมอยากได้รุดกุลลิตนะครับผมสำหรับผมนะส่วนบางคนก็อยากได้แฟนแวนบัตเทนนะครับผมว่าตัวนี้ แทบจะไม่มีมาให้เปิดเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวที่ rare อีกหนึ่งตัวนะครับผมคนที่อยากไม่อยากได้ที่สุดนะครับผมจินจิโอโนะแล้วก็นากาตะนะครับผมลุงเบิร์กเนี่ยไอพวกลงไปเนี่ยผมจะขี่ไปเนี่ยอินเดต้าก็โอเคนะ ถ้าอยากให้มานะอยากให้มาคาซิยาสเบคแฮมนะครับผมเบิร์กแคมนะครับผมอย่ามานะครับผมฟอร์รันแล้วก็ลุกุลิตนะครับผม เป็นเท่านี้นะครับผมไปครับ วินาทีประวัติศาสตร์นะครับผมโคนามิแจกก็แจกจริงอ่ะแจกแต่ว่า แจกของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนอยากใช้นะครับผม โอ้โหคาซิยาสมาเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมคิดในแง่ดีใช่ปะวะคาซิยาสกิฟเว่นไอ้เหี้ย <laughs> แม่งแย่กว่าคาซิยาสอีกโอ้โห โอ้พระเจ้า โอ้อะไรครับเนี่ย พูดพร่ำทำเพลงก็เสียเวลาพอแล้วนะครับผมโอ้โหเปิดได้กิฟเว่นนี่โคตรเสียใจเลยนะครับผม นะครับผมเราไปดูใน ID ต่อไปกันเลยครับ มาครับผมกลับมาอีกหนึ่ง ID นะครับผมเป็น ID นี้เป็น ID รองนะครับผมก็ มาเปิดนะครับผมก็แทบจะไม่ได้เข้าเลยสำหรับ ID นี้นะครับผมมาครับ มีโควต้าอยู่นะครับผมเฮ้ยเรา ID หลักเราได้กิฟเว่นเนี่ยมันโอ้โหถือว่าโชคไม่ดีนะ <laughs> เอาจริง โอเคนะครับผม ได้เงินมา 20,000 นะครับ แล้วก็ได้ไอคอนมาอีกหนึ่งแพ็คนะครับผม ไปครับผมเปิดไอคอนก่อนนะครับผม ID นี้ใครก็ได้บอกเลยนะครับผมมาครับไม่พูดถ้าทำเพลงให้เสียเวลาปึ๊บ ไปครับผมเอ้ยไอคอนมา อยากจะเห็นแบบนี้ในแพ็คเอโต้นะ <laughs> แต่ไม่รู้จะออกมาหรือเปล่าครับกองหน้าครับผมใช่หรือเปล่าครับ เฮ้ยลูกุลิตนะครับผมออก ID นี้ID นั้นก็ไม่ออกเนาะไอหำเอ๋ยโอ้โหนี่ครับ ลูกุลิตนะครับออกมา นะครับผมก็ยังดีนะครับผมสำหรับ ID นี้นะ ได้ลูกุลิตมานี่ก็โอเคนะครับผม ก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับ เปิดได้คนไหนเอามาอย่าลืมเอามาอวดกัน แล้วก็ สามารถบอกในใต้คอมเมนต์ได้เลยครับว่าได้ใครบ้างนะครับผมสำหรับ แอดวันนี้ก็เกลือเรียกได้ว่าเกลือต้อนรับตรุษจีนแล้วกันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ